สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 19 นะครับผม สำหรับวันที่ 19 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 6 วิ่งรูด0กับ 8 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 140 982 สำหรับ 14 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 09 เป็นล่าง ชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 982 เป็นชุด 3 ตัวบน สำหรับ 09 นะครับผมมาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมแล้วก็ 82 3 ตัวเกือบแตกนะครับผม แอดมินให้ 902 ออก 982 782 นะครับผมออก 982 ผิดไปอย่างละตัวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มตามนี้นะครับผม TEE 2526 แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 21 สำหรับวันที่ 21 แอดมินให้อยู่ที่ 2 นะครับผม มี 0 และก็ 1 ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม 2 3 2 4 25 26 กับ 29 นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับ0 01 02 04 แล้วก็ 08 นะครับผม สำหรับ 1 12 14 15 และก็ 18 สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมี 2 7 07 และก็ 17 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 2 2 0 0 และก็ 1 1 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 6 2 4 5 0 8 5 2 9 415 แล้วก็ 012 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2566 นะครับผมเป็นชุดโค้งสุดท้ายนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 วิ่งรูด 0 กับ 1 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม 26 29 นะครับผม 24 แล้วก็ 25 สำหรับ 0 นะครับผม 02 04 01 สำหรับ 1 นะครับผม 12 15 และก็ 18 สำหรับในชุดกันนะครับผมมี 2707 แล้วก็ 17 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ล 2211 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 624 529 แล้วก็ 012 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ